สวัสดีค่ะ ก็พบกับพี่นุ้ยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในไลฟ์อีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอกดแชร์นิดนึงก่อนเนาะว่าแชร์ไปที่เพจนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในไลฟ์ค่ะ เดี๋ยวขอกดแชร์กันสักนิดนึงก่อนเนาะเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะไลฟ์ของเราค่ะจะมาสอนร้องท่อน Rap ของเอ่อพักก่อนนะคะอ่าขอกดแชร์สักนิดนึงนะ ก็แชร์ไปที่เพจเหมือนเดิมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช nuienglish ค่ะอ่าแล้ววันนี้นะคะที่มาเจอกันนะคะเราก็แน่นอนว่าเราจะมาสอนท่อน Rap ของเพลงพักก่อนใช่ไหมคะเราก็ต้องมีเพลงพักก่อนมาให้ฟังกันนะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยกับเพลงพักก่อนนะคะของ MILLI นะคะซึ่งเอามาแปลงให้มันตรงกับโควิดนะคะโอเคอ่าพักก่อนโควิดนะคะโอเค
พี่นุ้ยค่ะ It's COVID. I don't want it. You need to be quarantined. Stop, stop, stop. Stay away from me. Mom, can you take me to the hospital? COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. I don't want to die, I'm paranoid. I want to cry when I check, but the cost too high. Who dare to try, but it's not me. Stay home and be brave. You can help save our country. You need to be living, so why we need to try. I show you up. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. Do you think that I get COVID nineteen yet, huh?
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Nui English คุณนึกถึงภาษาอังกฤษต้อง Nui English a COVID อ่าแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากจบเพลงนี้ค่ะวันนี้นะคะพี่นุ้ยจะมาสอนร้องท่อน Rap ของเพลงพักก่อนนะคะซึ่งเอามาแปลงให้มันเหมาะกับโควิดที่เรากำลังเจอกันในอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละนะคะอ่ะมาก็หลายๆคนบอกว่าโหมันเร็วมากเลยนะคะก็นั่นแหละเนี่ยแหละมันเร็วเราก็เลยได้มาร้องกันนะคะซึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะนำไป repost ใน YouTube แน่นอนเนื่องจากว่าเรามีเพลงนี้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่มาสอนร้องท่อนที่มันเป็น Rap นะคะ จะได้เฮ้ยรู้ว่าพี่นุ้ยร้องว่าอะไร ซึ่งจะเห็นเลยว่าในในคลิปนั้นน่ะพี่นุ้ยยังอ่านอยู่เลย เพราะว่าอะไรรู้ว่าเพราะว่าแบบเหมือนเราแปลเพลงนี้แปลอยู่ตอนเช้าใช่ไหมคะแล้วคลิปที่อัดร้องเนี่ยก็คืออัดในเวลาที่แบบอาจจะตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาที่ใกล้กันมาก ฉะนั้นคือแปลอะไรไปยังแบบยังจำไม่ได้เลยว่าตัวเองแปลอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นก็เลยจะเป็นสไตล์อ่านเอาเพราะไม่งั้นมันจะทำไม่ทันนะคะอ่ะก็ไม่คิดว่าโควิดมันจะอยู่ยาวนานขนาดนี้นะแล้วก็เลยอ่าตอนเนี้ยพอหลังจากที่ตัวเองฟังที่ตัวเองร้องไปหลายๆครั้งแล้วเนี่ยก็เลยแบบเออเริ่มจำได้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะอ่ะลองลองร้องให้ฟังดูก่อนนะนะคะ ในส่วนของท่อนที่เป็น Rap นะคะ ก็จะร้องว่า I don't want to die, I paranoid, I want to cry when I check, but the cost too high, who dare to try, but it's not me. Stay home and be brave, you can help save our country, you need to believe it, survive, we need to try, I cheer you up. ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวก็ค่อยๆมาร้องกันช้าๆกันว่าเออคือเวลาเราร้องเป็น Rap เนี่ยมันจะต้องมีแบบท่อนแบบ I don't want to die, I'm paranoid, I want to cry มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเขียนขึ้นกระดาษให้ด้วยว่าเฮ้ยร้องว่าอะไรนะคะ ก็จะลองว่า I don't want to die อ่ะอย่างแรก I don't want to die นะคะฉันไม่อยากตาย เออ ถามว่าแบบมีใครอยากตายไหมนะคะ ก็คือ I don't want to die คือฉันไม่อยากตายนะคะ ไม่อยากตายเพราะโควิดอะนะอ่ะ I don't want to die I'm paranoid I'm paranoid นะคะ paranoid ก็จะแบบเป็นอาการที่แบบวิตกกังวลอะคือเป็นเหมือนพวกวิตกจริต ก็คือแบบตอนนี้ก็จะแบบเฮ้ยฉันติดหรือเปล่าอะไรประมาณแบบนี้นะคะอ่านะคะก็คือแบบเฮ้ยฉันรู้สึกมีความกังวลมากเลยอะ worry นะคะ I'm paranoid I want to cry อยากจะร้องไห้อะเออฉันรู้สึกแบบอยากจะร้องไห้ใช่ไหม wanna check wanna check อ่ะอันนี้ก็จะแบบจะเห็นว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันขึ้นต้นประโยคมาจริงๆมันต้องมีประธานแบบ I wanna check ก็คือแบบฉันอยากที่จะแบบเช็คก็คือเหมือนไปตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ wanna ก็เท่ากับ want to ไงก็คือว่าเอออยากจะตรวจนะใช่ไหม but the cost นะคะ the cost ก็คือ cost เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยไอไอเขาเรียกว่าอะไรอะต้นทุนน่ะนะคะเวลาที่ไปจ่ายเนี่ยทุกอย่างมันคือเป็น cost ใช่ป่ะเฮ้ยมันมันแพงอะมัน cost มันสูงประมาณนี้ but the cost is too high นะคะโอเค But the cost is too high นะคะ ซึ่งเวลาที่พี่นุ้ยร้องเนี่ยพี่นุ้ยก็จะแบบเอ่อเหลือแค่แบบเป็นเหมือนกับ apostrophe s นะคะนะคะ ก็คือว่าจะไม่ได้พูดคำว่า is เต็มๆ ก็จะแบบ the cost too high อย่างนี้เลยนะคะ ก็คือมันสูงเกินไปแหละนะคะ ก็คืออยากไปตรวจอะแต่ไอ้ค่าตรวจอะค่าตรวจอะมันมันแพงนะคะ เนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะแบบให้มัน คือจะเห็นว่าพี่นุ้ยจะมีการลงอะความสัมผัสก็จะแบบสระไอใช่ปะ die cry high เออประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็ who dares to try ใครจะไปกล้า try ก็คือแบบพยายามหรือว่าลองนะคะ เฮ้ย ใครจะไปกล้าไปกล้าทำล่ะ who dares to try นะคะอ่าแล้วก็บอกว่าอะไร but it's not me อ่ะ it's not me ก็คือ เฮ้ย แต่มันไม่ใช่ฉันแน่นอนอ่ะ เออ นะคะ อันนี้ก็จะแบบ but it's not me เออ it it is not me อ่ะ เขียนเต็มๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะออกแบบเหมือนเหมือนเป็นเป็นจะเห็นว่ามันมันจะไม่ใช่แบบที่มันลงเป็นประโยคมีประธานกริยากรรมเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแรปมันก็จะแบบออกจะแบบมีเป็นภาษาพูดนิดนึง ก็อย่าแบบถามว่าพี่คะทำไมอะไรอย่างเงี้ยทำไมตรงนี้พี่ไม่มีประธานเอออันนี้คือไม่ต้องถามนะคะโอเคนะ เพราะว่ามันเป็นแรปไงพี่จะใส่ประธานกริยากรรมแบบที่แบบเป็นเป็นที่เราเขียน writing กันแบบว่าเป็นเหมือนวิชาการอย่างงี้มันก็ไม่ได้เพราะมันอันนี้มันคือแรปนะคะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองร้องไปด้วยกันนะคะ โอเคอ่ะทุกคนโฟกัสที่เนื้อร้องนะคะ I don't want to die, I'm paranoid, I want to cry, wanna check but the cost too high, who dares to try but it's not me โอเคไหมอืมเอาใหม่นะคะ I don't want to die, I'm paranoid, I want to cry, wanna check but the cost too high, who dares to try but it's not me คือต้องหายใจเข้าด้วยไง คือถ้าเธอไม่หายใจเข้าคือแบบเธอไม่สามารถที่จะร้องตรงนี้ได้ถึงแม้ว่าจะแบบแบบมีภาษาอังกฤษอันดีงามอย่างไรก็ตามนะคะ ก็มันต้องเออมันต้องหายใจเข้าเมื่อกี้เกือบร้องไม่ผ่าน เพราะว่าเออไม่ได้ไม่ได้หายใจเข้าไว้ก่อนนะคะ โอเคนะอ่าถ้าเกิดว่าเราจะร้องให้มันเป็นแรปเราก็ต้องแบบเนี่ยเวลาเราลงเนี่ยเราจะต้องลงที่ die cry อะไรอย่างเงี้ยคือให้มันแบบมีเขาเรียกว่ามันมีน้ำหนักตรงเนี้ยเออนะคะประมาณนั้นอ่ะสมมติจะลองร้องให้มันเร็วขึ้น I don't want to die, I'm paranoid, I want to cry, wanna check but the cost too high, who dares to try but it's not me ประมาณนี้แหละเออนะคะก็มันจะมีตรงที่มันลงเนี่ยก็คือไอ้ตรงสระไอก็จะแบบปึกปึกปึกมันคือจังหวะของมันประมาณนี้นะคะอ่ะต่อ ท่อนต่อมาเป็นเป็นท่อนให้กำลังใจจริงๆอ่ะบางครั้งเขาจะเป็นแบบถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเป็นเวอร์ชันที่แบบไปพูดถึงเรื่องการเมืองแล้วอาจจะตัดออกไปนะคะ โอเค อ่าแล้วเราก็จะเป็นนี่ stay home เออเราก็จะขึ้นอย่างนี้ stay home and be brave and be brave อ่าอ่ะเดี๋ยวลองให้ฟังก่อน Stay home and be brave. You can help save our country. You need to believe it, survive. We need to try I cheer you up. จะลงประมาณนี้นะคะ Stay home and be brave. You can help save our country. นี่นะคะอ่ะแปลกันไปเลยแล้วกัน stay home ก็คือเฮ้ยอยู่บ้าน นี่เป็นประโยคคำสั่งค่ะ คือแบบสั่งเลย stay home ก็คือเฮ้ยอยู่บ้าน and be brave และแบบต้องใจกล้าๆไว้ brave ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่ากล้าหาญ ซึ่งเมื่อกี้มันจะเหมือนคำว่า dare ใช่ป่ะ มันจะเหมือนกับ dare ในความหมาย dare มันก็จะแปลว่ากล้าหาญเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คืออะไร เวลาการใช้ค่ะคำสองคำเนี่ย มันอาจจะมีความหมายเดียวกันก็ได้ แต่แต่ในการใช้มันแตกต่างกัน ซึ่งไอ้คำว่า brave เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของคำ คือเป็นบอกลักษณะ มันเป็นคำที่เรียกว่าคำ adjective นะคะ เนี่ยพี่นุ้ยก็จะใส่อย่างนี้อ่ะ I am brave อย่างเงี้ยอ่ะได้ she is brave ก็คือเธอเป็นคนกล้าหาญเนี่ย ก็คือมันเป็นการบอกลักษณะ แต่ dare มันเป็นลักษณะถ้าอย่างเป็นคำว่า dare นะคะ คือมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากริยา เออ แบบ I dare to go เห็นปะฉันกล้า เหมือนกล้าที่จะทำอ่ะ นี่คือความแตกต่างกัน อันในเบื้องต้น พี่นุ้ยจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของไวยากรณ์มากมาย แต่ว่าเออจะโชว์ให้เห็นว่าสองคำนี้ brave กับ dare เนี่ยมันคือมันคือกล้าเหมือนกัน แต่ว่าเฮ้ยมันมันแตกต่างกันในรายละเอียดนะนะคะโอเค brave กับ dare นะคะอ่ะก็แปลว่ากล้า แต่ว่าเห็นนะ brave คือการบอกลักษณะมันเป็นแบบเออ adjective แต่ว่า dare เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากริยานะคะเออนะคะอ่ะโอเคอ่ะต่อนะคะโอเคอ่า stay home and be brave ก็คือเฮ้ยคุณต้องอยู่บ้านแล้วก็กล้าหาญไว้นะนะคะคืออย่าจิตตกอย่าจิตตกมากมาย You can help save our country ก็คือว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะ uh, save ก็คือช่วยแบบรักษาประเทศชาติของพวกเราได้นะเออ you can help save our country ใช่ไหมประมาณนี้ แล้วก็ต่อมา you need to believe we survive นะคะ you need to Believe ก็คือ เฮ้ยคุณจะต้องเชื่อนะ เออ จะต้องแบบ believe ก็คือเชื่อ อ่ะ you need to believe จริงๆก็คือเหมือนเราเราละ that เชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ยนี่คือละ that ไว้นะคะ แล้วก็ออกมาเลยบอกไปเลยว่าเชื่ออะไรคะ เชื่อว่า you need to believe we will survive นะคะ เนี่ย อันนี้เราก็จะแบบเหมือนกับ Rap มันก็ต้องแบบย่อค่ะนะคะ ก็คือคุณต้องเชื่อว่าเราอะรอด คือแบบเชื่อเหมือนประเทศไทยต้องชนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็คืออันนี้แต่เราพูดในแง่ของตัวเองก็คือ we survive ก็คือ we will survive ก็คือว่าเฮ้ยเราต้องรอดชีวิตดิ เออ ประมาณนั้นนะคะอ่าเราต้องรอดจากเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ we need to try เออ We need to try เฮ้ย เราต้องพยายามหรือเปล่าเออ we need to try เราต้องพยายามนะ I cheer you up เฮ้ย ฉันขอเป็นกำลังใจให้คุณนะเออ ประมาณนี้นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบถ้าดูความสัมผัสนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นคำว่า brave แล้วลงมากับ safe ใช่ป่ะ stay home and be brave you can do safe เห็นไหมก็จะแบบสัมผัสกันนะคะอ่าแล้วก็เอ่อแล้วก็อันนี้พี่นุ้ยก็พอมีคำว่า country save our country you need to be อ่าประมาณนี้มันก็จะแบบ คือจริง ๆ มันไม่ได้สัมผัสกันแบบเขาเรียกว่าอะไรสัมผัสกันแบบเนื้อเนื้อตรงๆอะแต่มันก็เออก็นิดนึงนะคะนะคะก็ก็ก็ยังพอได้อยู่อะนะคะ แล้วก็จะแบบคำนี้เองเห็นปะอ่า tree b แล้วก็ we อ่านะคะ แล้วก็อ่ะแล้วก็มามาคู่ใหม่ละ survive try wife กับ try แล้วก็มา I อะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหมมันก็จะแบบเวลาเราจะแต่งอะไรพวกนี้คือมันต้องให้แบบมีสัมผัสของมันนิดนึง เพราะไม่งั้นเพลงที่เวลาเราจะเห็นเลยว่าเพลงไทยที่เอามาแปลแปลเป็นภาษาอังกฤษอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแปลแบบแปลแปลไปแค่แค่คำมันลงอ่ะสมมุติว่ามีแปดพยางค์เราก็แปลอะไรไม่รู้แปดพยางค์ลงไปอย่างเงี้ยมันก็มันก็แปลได้อะแต่ว่ามันไม่ใช่ศิลปะนึกออกปะเออมันไม่ใช่ศิลปะ พวกนี้เวลาแปลเราอาจจะต้องแบบเหมือนมีการเก็บรายละเอียดว่าโอเคนี่นะคือสิ่งที่เรียกว่าสัมผัสเห็นไหมเออนี่คือสิ่งที่เรียกว่าสัมผัส ไม่งั้นเพลงมันจะออกมาเพราะได้ยังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่มีแบบมันไม่มีการสัมผัสกันน่ะเออนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่นุ้ยให้ไปฟังเพลงที่พี่นุ้ยร้องอ่ะก็คือร้องกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาซ้อมร้องด้วยกันนะคะอ่าเดี๋ยวก็ฟังเลย
พี่นุ้ยค่ะ It's COVID. I don't want it. You need to be quarantined. Stop, stop, stop. Stay away from me.
Mom, can you take me to the hospital? COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. I don't want to die, I'm paranoid. I want to cry when I check, but the cost too high. Who dare to try, but it's not me. Stay home and be brave. You can help save our country. You need to believe it, so why we need to try. I show you up. COVID making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. Do you think that I get COVID nineteen yet, huh? อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนุ้ย English คุณนึกถึงภาษาอังกฤษต้องนุ้ย English a COVID.
อ่า นะคะ เดี๋ยวเรามาร้องท่อนนี้กันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะไปให้ทุกคนได้เห็นเนื้อเพลงกันอย่างชัดๆนะคะ นี่ก็คือความหมายของมันนะ แปลให้ทั้งหมดแล้วนะคะ อ่ะ Stay home and be brave, you can help save our country, you need to believe it, so why we need to try, I cheer you up. เห็นยังนะคะ อ่ะ อีกรอบนะคะ จะได้แบบ คือถ้าเราแรปคล่องรับรองเนี่ยเราจะพูดเก่งมากค่ะ นะคะ Stay home and be brave, you can help save our country, you need to believe it, so why we need to try, I cheer you up. แล้วก็ COVID ประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค ร้องให้เร็วขึ้นค่ะ Stay home and be brave, you can help save our country, you need to believe it, so why we need to try, I cheer you up. นะคะ นี่คือต้องหายใจก่อนนะคะ ทุกครั้งเวลาที่เราร้องเพลงเราต้องแบบเราต้องหายใจ ซึ่งจริงต้องฝึกให้เป็นนิสัย เพราะว่าอะไร ถ้าถ้าเวลาร้องเพลงการจะเปล่งเสียงออกไปอะค่ะ มันต้องมีลมนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองร้องตั้งแต่ตั้งแต่อันแรกนะคะ นั่นก็คือท่อนท่อนแรกเมื่อกี้ที่เราลบไปแล้วนะคะ โอเค อ่ะ เราก็จะลองว่าเอาช้าๆนะคะ I don't want to die, I'm paranoid, I want to cry when I check, but the cost too high, who dare to try, but it's not me. Stay home and be brave, you can hold save our country, you need to believe it, so why we need to try, I show you up. นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบบในจังหวะที่แบบยังโอเค แต่ว่าในเพลงมันจะต้องแบบประมาณเนี้ยนะคะ โอเคนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ๋อ ท่อนสุดท้ายใช่ไหมท่อนสุดท้ายนี่แต่งขึ้นมาเอง ก็คือแบบเออ มันตอนมันคือจริงๆ คือเพลงมันจบแล้วไง เราก็จะแบบมีการร้องแบบเป็นเหมือนกับแบบใส่สีสันแบบเราจะร้องประมาณว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนุ้ย English ค่ะคุณนึกถึงภาษาอังกฤษต้องนุ้ย English a COVID ประมาณนี้ ก็จะแบบมันก็จะได้แบบเออเห็นไหมเพราะว่าอะไรคำว่า English อะค่ะ คือมันเป็นลงสระ ish ใช่ไหมมันก็จะไปคล้องกับคำว่าโควิดพอดี เออเห็นปะเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันสามารถที่จะแบบใส่ลูกเล่นได้นะเราก็เลยแบบใส่เข้าไปประมาณนั้นนะคะ นี่แหละก็คือเป็น ท่อน Rap ที่แบบหลายๆคนฟังแล้วแบบเฮ้ยมันร้องอะไรของมันคือมันค่อนข้างที่จะเร็วมากเราแล้วมันอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นภาษาอังกฤษอีกนะคะพี่นุ้ยก็เลยใส่ซับไตเติลไว้ให้ในเพลงอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็คือได้มาสอนกันด้วยนะคะในคลิปนี้นะคะก็สุดท้ายแล้วค่ะก็ต้องขอบอกเลยว่านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง nuienglish คุณนึกถึงภาษาอังกฤษต้อง nuienglish a COVID โอเคค่ะแล้วก็มาพบกันในไลฟ์แล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบายโอเคอะฟังอีกสักรอบนะถ้ายังไม่เบื่อนะเป็นเพลงที่แบบเพลงฮิตติดหูมาก
พี่นุ้ยค่ะ It's COVID. I don't want it. You need to be quarantined. Stop, stop, stop. Stay away from me. Mom, can you take me to the hospital? COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. I don't want to die, I'm paranoid. I want to cry when I check, but the cost too high. Who dare to try, but it's not me. Stay home and be brave. You can help save our country. You need to be live it, so why we need to try. I show you up. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. I'm not sure if I get COVID nineteen yet. COVID's making me feel frustrated. Do I wear a mask? I may be infected with COVID. Help me, I'm weak, I fear it. Do you think that I get COVID nineteen yet, huh?
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Nui English คุณนึกถึงภาษาอังกฤษต้อง Nui English a COVID.